โอ้ยมาหลอกคนแถวนี้ดีกว่าเว้ย อ้าว มีซ้อมอะไรกัน
ขวาซ้ายขวา
ท่านประธานบอกเอาสูงอีก
ไล่
อย่าไปตรงนั้น สวยแล้ว จะโดนหัว หัวใครวะ
ระวังไร
นี่ยมโลเคยสงสัยไหมนักมายากลอ่ะเขามีความสามารถพิเศษ
ก็ใช่ไงบางคนนะดำน้ำหายตัวได้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะดูมาเหมือนกันเหรอ นี่ยมโลวันนี้เราจะมีโชว์หาอุปกรณ์ก่อน นี่มันสามารถเปลี่ยนสีได้นะเดี๋ยวเราทำให้ดู
เปลี่ยนไงอะโม้เปล่าอ้วน
ดูนะอยู่ในมือมันจะเปลี่ยนสีตั้งใจให้ดีนะโอม เพียงเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ไหน
อืมจงมาจงเปลี่ยนสี
เมื่อกี้ให้หันไปดูอะไรอ่ะ
โอ้ยนกสามปีก
ไม่เห็นจะมีเลย
เธอตาถั่ว
ในมือเปลี่ยนสียังอ้วน
ลองเปิดดูแล้วจะอึ้งนะเฮ้ย
ไหนขี้ฟัน เฮ้ย เมื่อกี้สีน้ำเงินตอนนี้สีเหลืองเป็นไปได้ไงอ่ะอ้วน
มันเปลี่ยนได้อีกสีหนึ่งรอดูนะตุ๊ตาตุ้มแต้มตุ๊ตาตุ้มแต้มตุ๊ตาตุ้มตุ๊ตาตุ้ม
เฮ้ยมีอะไรอีก มีอะไรอ่ะอ้วน
เฮ้ยค้างคาวมาบินเลยตอนนี้
ไหน ค้างคาวบ้านเองดิมีแต่นกนางแอ่น
เออสงสัยเราตาฝาดมาแล้วจงเปลี่ยนสีทุยไม่เชื่อเปิดดูยำโล
เฮ้ย เปลี่ยนไปได้ยังไงเมื่อกี้สีเหลืองตอนนี้สีแดง
ว้าพลังจิตของเด็กชายตินนั้นล้ำลึก
แอบเปลี่ยนลูกเปล่า
เปลี่ยนอะไร
อ้วนซ่อนอะไรหรือเปล่า
นี่ไม่มี
หลอกผู้ใหญ่ไม่สำเร็จเลยสงสัยต้องหลอกเด็ก เฮ้ยนั่นไง เฮ้ย เดินตรงๆไม่ได้สงสัยต้องแกล้งหิวข้าวโอ้ยหิวข้าว
อ้วนเปลี่ยนอีกสีหนึ่งดิ
พลังหมดแล้ว
โอ้ยหิวข้าว
โลอย่ามาทับดิ
จะตกแล้ว
ไม่ได้กินอะไรมาเลยสี่วันกว่าแล้ว
แล้วอยู่ได้ยังไงอะคะ
ยำโลเขาน่าสงสารนะไปกวนเขาทำไม
ไม่ได้กวนถามเฉยๆ
โอ้ยไม่ได้กินข้าวมาเจ็ดวันแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกสี่วัน
สงสัยหิวข้าวจนสมองมันเบลอโอ้ย
ยำโลเขาน่าสงสารนะให้เขาไปที่สองพัน
เฮ้ยเด็กที่ไหนพกเงินสองพันไม่มี
โอ้ยใจบุญสุนทานให้เงินคนแก่สักสี่ห้าร้อยเอาไว้กินข้าวหน่อยสิ
กินข้าวหรือกินบุฟเฟ่อะทำไมแพงจัง
ยำโลให้เขาหน่อยดีจะได้กินหลายๆมื้อ
อ่าหนูก็พอมีแค่เนี้ย
ร้อยเดียว ยำโลทำไมน้อยจังอ่ะ
แล้วเองมีปะล่ะ
ไม่มี
เอ้าหนูมีแค่นี้นะคะ
ไม่มีสักสี่ห้าร้อยหรอป้าจะไปกินปิ้งย่าง
เฮ้ย
เปล่าเปล่าเปล่าป้าหยอกหยอกล้อเล่นล้อเล่นโอ้ยร้อยเดียวเองก็ยังดีวะขอบใจมากนะขอให้ผอมลงผอมลงผอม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 
เอาคืนมาเลย
อ่า
ยำโล
ขอให้เจริญเจริญ
ยำโลให้ไปแล้วเอาคืนมาทำไมอ่ะ
พูดอย่างเงี้ยว่าเราอ้วนทำไม
โอ้ยขอบใจมากนะหิวข้าวมาสิบเอ็ดวัน
สี่สี่ค่ะเฮ้ยยิ่งพูดยิ่งเยอะไปเรื่อย
อสี่สี่
จะไปสงสัยอะไรนักหนาคนเขาหิวข้าวสมองมันเบลอ
เฮ้ยแต่มันน่าสงสัยนะอ้วน
มานี่เสียลูกเสียด
โอ้โห วิวธรรมชาติสวยมาก
แลนด์มาร์คของที่นี่
นี่เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ
น่าจะเป็นจำปานะ
จำปาบ้านเองสีจำปาสีเหลือง
น่าจะเป็นจำปี
จำปีก็สีเหลือง
จำปู
จำปูใส่ส้มตำอร่อยดี เฮ้ย ตลกอะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องก็เงียบๆไปบ้าง ทำเป็นแสดงตัวอวดรู้ทุกอย่างไม่ดี
พูดจบยังอะไปวาดรูปให้ข้าหน่อยดิ ไวๆเลย
เอาจะให้วาดก็หันหน้ามาดี รูปของอาจารย์นั้นมันก็วาดไม่ยาก
ดีๆนะลูกศิษย์
อืม อืม คิ้ว คิ้วเข้มๆหน่อย
ข้าหิวเข้มเหรอ
เออ ดีอย่าเถียง อืม ใส่หมวกให้นิดนึงด้วยดีกว่า จะได้มี prop อืม แก๋วไปเลย อืม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไหนขอดูหน่อย วาดมาได้เองวาดอะไรเนี่ย
ก็วาดรูปจานไง
นั่นมันรูปเป็ด
หลอกเด็กมาได้ร้อยเดียวเอง อุ้ยแจมเจอลูกค้าอีกสองราย โอ้ยน่าสงสารจริงๆเลยลูกเอ้ยไม่มีเงินรักษา จะหายป่วยไหมเนี่ยลูกมีเงินอยู่แค่ร้อยเดียว
อุ้ยน่ารำคาญใครมาร้องไห้อะไรเนี่ย
นางเป็ดน่าสงสารเขา เมื่อกี้ข้าแอบได้ยินว่าลูกเขาป่วยไม่มีตังค์รักษา
โกหกหรือเปล่า
เองก็ดูสภาพเขาสินะ
แม่ขอโทษแม่คงไม่มีตังค์ให้เจ้า
เห็นไหมเองเชื่อยังคนที่ไหนจะแต่งตัวบ้าๆบอๆแบบนี้
เออเออเขาน่าสงสารนะไปถามเขาหน่อยดีกว่าปะ ป้ามานั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ไม่ได้อยากมานั่งหรอกมันทุกข์ใจ
ทุกเรื่องอะไรคะ
ลูกไม่สบายกินแต่ยางพารา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาพาราหรือเปล่าคะ
เออนั่นแหละยาพารา
กินยางพาราก็ติดคอแย่แน่เลยอ่ะ
นางเป็ดเขาเศร้าอยู่พูดผิดเฉยๆ
เออบางครั้งก็กินแต่ยาคู
ยาขมหรือเปล่าคะ
เออนั่นแหละยาขมพูดผิดโทษที
มีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส
ช่วยในระบบขับถ่าย
เฮ้ยเศร้าไม่ใช่หรอ
เออ เออลืมไปเศร้าอยู่
สรุปลูกกินยางพาราหรือยาพาราคะ
กินยาพารา
แล้วยาคูอ่ะ
ยาคูไม่ได้กินกินยาขมไม่มีตังค์ซื้อหรอกพอจะมีสักสี่ห้าพันไหมล่ะ
ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่าสี่ห้าร้อย
สี่ห้าพันยังไม่เคยจับเงินขนาดนั้นเลย
ป้าไม่ต้องเศร้านะคะเดี๋ยวเพื่อนหนูให้ห้าพัน
เยี่ยมเลยเอ็งรู้ได้ยังไงว่าข้ามี เต็มที่เลยถือว่าช่วยละกันห้าเสียบ
อะไรนะ
อ่ารับรับไปก่อนก่อนที่จะดูแลลูกอ่ะไปซื้อข้าวกิน
นะคะเชื่อพวกเราสองคนป้าจะได้มีแรงคิดหาทางออก
ห้าสิบเองเหรอ
หรือจะไปซื้อยาคูกินก็ได้
ป้าไม่ชอบกินป้าชอบกินบีทาเก้น
เฮ้ย
<laughs> ยังไงก็ขอบใจนะ ไปละหลานป้าป่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนบอกลูกไงคะ
เออนั่นแหละลูกลูก
จะเชื่อได้ไหมเนี่ย
ให้ไปแล้วอย่าคิดเยอะ
ไม่ใช่เงินเองนี่แหม ไปวาดรูปต่อและถ้าเองวาดรูปเป็ดนะโดนแน่ๆดีๆเลยนะ
อืมข้ารู้แล้ว
ให้เหมือนตัวจริงนะจำไว้
ไล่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 
เอ็งขำอะไรอ่ะคิกคะคิกคะหรือเอ็งวาดรูปเป็ด
เฮ้ยต้องมานั่งเฝ้าของให้พวกผู้หญิง
สามสี่ กิ่งกระเด้ง พวกเราสิเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป กิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งพวกเราสิเก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งเบ่งเบ่งกระเด้งออกไปหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เอ้าแล้วเอ็งยืนทำอะไรอ่ะไม่มีพูด
ดรัมเมเยอร์
ผิวว่าได้อยู่นะ
ไม่ใช่หมายถึงดรัมเมเยอร์ no ผิวดำเพราะผิวไอขาวอมชมพูมีออร่า
ยำโลเวลาเด้งอ่ะให้มันดึงดังดึงดังหน่อยไม่ใช่เด้งแต่พุงพร้อมนะยำโลคนเดียวเน้นๆเลย พร้อมสามสี่กิ่งกระเด้ง พวกเราสิเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป กิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งพวกเราสิเก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งเบ่งเบ่งกระเด้งออกไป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 ออกไปเลยไป
เฮ้ยอย่าไปไล่เพื่อนให้โอกาสน้องเยลลี่หน่อยเฮ้ยยำโลยำ
โอ้ยสองตัวนี้ก็เล่นไม่เลิก อ่ะอีกเพลงนะเพลงน่ารักนะพร้อมไหมลีดพร้อม
พร้อม
สามสี่พวกเราน่ารักคือคักเวลาลงเล่นพวกเราใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักพวกเราน่ารักเอาคึกคักเวลาลงเล่นพวกเราใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่ดรัมเมเยอร์จะได้ออกโรงอ่ะ
อ่ะเพลงต่อไปเพลงของยำโล
เพลงอะไรอ่ะ
ตุ่มใส่น้ำเฮ้ย พร้อมนะลีดพร้อมพร้อมสามสี่ตุ่มใส่น้ำ ใส่น้ำให้เต็มตุ่มใส่น้ำให้เต็มตุ่มแล้วเราจะชื่นใจแล้วเราจะชื่นใจเอาตุ่มตุ่มตุ่มเอาตุ่มตุ่มตุ่มเอาเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังมือจับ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 มือ เอารัวพร้อมกันนะ
รัว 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 รัว
ดีต่อไปดรัมเมเยอร์นำไป
รอมานานแล้ว วินาทีสำคัญผ่านหน้าท่านประธาน ขวา ขวา ขวาซ้ายขวา เตรียมตัวโยน
รับด้วยแก้ว
อย่าเสียงดังอยู่หน้าท่านประธาน
โยนอีกทีสิเห็นไม่ชัด
ไล่
อืมสุดยอดมากเลยเพื่อน
มาหลอกคนแถวนี้ดีกว่าเว้ย มีซ้อมอะไรกัน
ขวาซ้ายขวา
ท่านประธานบอกเอาสูงอีก
ไล่
อย่าไปตรงนั้นสวยแล้วจะโดนหัวหัวใครวะ
ระวังป้าระวังไร โอ้ยทำไมบอกช้าจังเลยอะโอ้โห หัวแตกไหมเนี่ย
เต็มกระบาลดำไม่แย่โยนอะไร
ดดดำไม่เยอะขวาขวา
เอ็งยังจะขวาอีกเหรอ
เป็นอะไรไหมคะป้า โอ้ยเป็นสิเจ็บกระบาลเนี่ยใครเป็นคนโยนมา
หนูไม่ได้โยนมันโยน
อ่ะรับเพียดก็ได้ แล้วป้ามาเดินอะไรแถวนี้
อ้าว ก็ตรงเนี้ยมันที่สาธารณะ รับผิดชอบมาเลยแสนแปด
ใช่ป้าที่จะไปกินยางพาราหรือเปล่าคะ
ใส่บอแมน
กินยาคูบะสือ
บัวกินบิทาเกน
จ้องหน้าดูดิ
ไม่ใช่หรอกเขาใส่เสื้อคนละตัว
พวกโง่เขาอาจจะมีเสื้อหลายตัวก็ได้
เอ็งเคยเห็นเหรอ
ไม่เคย
ป้าคนนี้ที่อดข้าวมาสี่วันเปล่า ต้องไปถามเจ้าอ้วน อ้วนมานี่ดิ
มีอะไร
มานี่ที
มีอะไรเพื่อน
มาดูดิคุณหน้าป้าคนนี้เปล่า คนที่อดข้าวอ่ะ
โอ้ยไม่เขาไม่ได้ใส่เสื้อสีนี้ มันไม่ใช่นะ
นี่ก็โง่อีกตัว
อ้วนไม่ใช่ค่ะ
เชื่อดิ คนละคน
ลิต้าเอ็งเคยเห็นเหรอ
ไม่อะเอ้า
เอ้ย
แบงค์ร้อยค่ะ
แบงค์ห้าสิบค่ะ
โอ้ยอย่ามาหาบอกนะสูงเงินถอยเด้อ
เฮ้ยหยุดหยุดไม่ต้องตามเผื่อเขามีอาวุธ
มันจะใช่จริงๆเหรอนางเป็ด ไม่รู้ดิ แต่ข้าว่าหน้าคุ้นอยู่น่ะ
ตินใช่ปะ
โอ้ยอมโลเขาไม่ได้ใส่เสื้อสีนั้น
โอ้ย
โอ้ยปึกแท้
ทำไมต้องมองหน้าข้าด้วย มีอะไรในใจเปล่า
โง่
นี่ก็อีกตัวสองหนึ่งไฟไหม
ว่าไงเอวดัก
มีอะไรนางเป็ด
ว่าไง
คนไทยคุยกันดีๆก็ได้
ว่าไง
ไม่มีอะไร ไปกินน้ำกันเถอะ
แล้วไปนางเป็ดเลี้ยงด้วยนะ
ไล่ รีดพร้อม
พร้อมอีกแล้วเหรอ
เออ สามสี่กิ่งกระเด้งพวกเราสิเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป กิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งพวกเราสิเก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งเบ่งเบ่งกระเด้งออกไปหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
สนุกไหมครับเพื่อนหนังสั้นภาษาตอน
ระวังมิจฉาชีพปลอมตัวเป็นคนจนมาขอเงิน
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
มิจฉาชีพได้เงินไปกี่บาท กี่บาทนะนางเป็ด
ให้คนดูเขาตอบสิ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ ระวังกันด้วยนะคะ
เศร้าเศร้าเศร้าเฮ็ดหยังกันอยู่หมองนี้